กล้อง A มันมีฟังก์ชันนี้ว่ะ แต่กล้อง B ไม่มี มันทำให้เราอยากจะซื้อกล้อง A แต่ในความเป็นจริงอ่ะให้ฟังก์ชันที่กล้อง A เนี่ยมันมีมากกว่าเราได้ใช้ไหม
สวัสดีค่ะพี่ หนูรบกวนขอคำแนะนำหน่อยนะคะ พอดีว่าตอนนี้กำลังจะซื้อกล้องตัวแรก ลองศึกษาและดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังสับสน ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อรุ่นไหน แบรนด์ไหน ส่วนตัวหนูชอบถ่ายแนว portrait กับภาพมุมกว้าง ตอนนี้เท่าที่หนูได้ลองเล่นดูมี Olympus OMD EM10 Mark III กับ Fujifilm X-T 200 แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ดี จึงอยากขอคำแนะนำหน่อยค่ะ ว่ามีรุ่นอื่นรุ่นไหนหรือแบรนด์ไหนที่โอเคสุดและคุ้มสุด ช่วยแนะนำหนูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นคำถามจากน้องบายซูโรนะครับหวังว่าน้องจะยังไม่ได้ซื้อกล้องตัวใหม่ตัวแรกนะครับ จริงๆ กล้องแบรนด์โอลิมปัสเป็นกล้องที่เคยได้รับความสนใจจากพี่มาช่วงหนึ่งนะครับ กล้องที่พี่สนใจคือตัว Pen สาเหตุที่ชอบ Olympus Pen เพราะว่าอันนี้ Pen F ที่เป็นดิจิตอลนะครับ คือถึงขั้นพี่โทรไปคุยกับทางโอลิมปัส คือตอนนั้นจะทำอาชีพขายกล้อง เพราะว่าชอบตัว Olympus Pen นี่แหละ คือแบบดูทุกวันเลย ดูรีวิว ดูภาพ ดูอะไรแบบ คือชอบโดยที่ยังไม่ได้ดูฟังก์ชันอะไรเลยนะฮะ ชอบเพราะว่ารูปร่างหน้าตามันอย่างเดียวเลยเป็นอันดับแรก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อ และก็ไม่ได้ขายด้วย ถ้าจะให้พี่แนะนำแบรนด์อื่นน่าจะยากนิดนึง เพราะว่าหนึ่งละมันต้องเกิดจากความชอบของเราก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบในแบรนด์นี้เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังไงมันก็ไม่ใช่ยังไงมันก็ไม่โดน ถึงแม้ว่าฟังก์ชัน ถึงแม้ว่าสเปคของมันจะเลิศหรูอลังการดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหน มันก็ไม่โดนใจเราอยู่ดีนึกออกไหมถ้ามันไม่ใช่อะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ Olympus Pen F อะคือพี่ยังไม่ดูสเปคเลยนะ แค่ดูหน้าตาอย่างเดียวเลย จากการสังเกตคำถามของน้องนะฮะน้องเปรียบเทียบระหว่างตัว Olympus OMD EM10 กับตัว Fuji X-T200 Body 2 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหน้าตาคล้ายคลึงกันเป็นสไตล์ SLR แบบกล้องฟิล์มอะดูคลาสสิกหน่อยอะไรเงี้ย Easy to operate ถ้าดูจากรูปร่างภายนอกนะครับ ปุ่มปรับต่างๆ มันชัดเจน มันทำให้ง่ายในการควบคุม แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆนะฮะ เวลาเราจะใช้อะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันง่ายต่อการควบคุมกล้องจริงๆ ส่วนในตัว Filter Art เนี่ยที่รู้สึกว่ามันเป็น basic พื้นฐานสำหรับกล้อง mirrorless กล้อง APS-C หรือกล้อง compact สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นถ่ายภาพนะ คือมันจะทำให้เราแบบถ่ายภาพได้ง่ายขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นนะครับ Lightweight and easy to carry ด้วยการดีไซน์นะ คือมันทำ grip ให้จับถือได้ง่ายขึ้น ได้ติดมือยิ่งขึ้นอ่ะ แล้วก็ด้วยน้ำหนักที่มีก็น้ำหนักแบบค่อนข้างเบานะฮะ ซึ่งมันทำให้สะดวกในการพกพาแล้วก็เอาออกไปใช้งานได้บ่อยขึ้นอะไรเงี้ย เหมาะกับผู้หญิงเหมือนกันนะ ตัวมันเล็กน้ำหนักมันเบาอะไรเงี้ย แต่ผู้ชายก็ใช้ได้นะ Simple touch the screen to focus and shoot จอเป็น touch screen ที่สามารถทั้งโฟกัสทั้งถ่ายได้เลยนี่ก็เป็นอะไรที่สะดวกและก็ง่ายสำหรับการถ่ายภาพ ซึ่งมันน่าจะเป็น basic พื้นฐานที่กล้องรุ่นใหม่ กล้องดิจิตอล compact กล้อง APS-C หรือกล้อง mirrorless รุ่นใหม่เนี่ยมันควรจะมีทุกตัวขนาดมือถือยังมีเลยใช่ปะแบบแตะจอปุ๊บแล้วก็โฟกัสด้วยแล้วก็ถ่ายเลยอะไรเงี้ย Tilting rear monitor allow you to shoot at any angle คือจริงๆ แล้วไอ้ตัว Olympus OMD EM10 Mark III ตัวเนี้ยมันผลิตมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ คือมันเป็นกล้องที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 2017 ซึ่งไอ้ตัวมอนิเตอร์ที่เป็น tilting เนี่ยมันไม่สามารถแบบ flip มาเป็นเซลฟี่ได้นะครับ มันได้แค่เลือกมุม angle ที่แบบถ่ายมุมสูงถ่ายมุมต่ำเนี่ยแค่ปรับหน้าจอขึ้นลงได้แค่นั้นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุดด้อยของมัน กล้องยุคใหม่ที่เพิ่งออกมาเนี่ยก็จะได้เปรียบตรงนี้เพราะว่ามันมีการพัฒนามาแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาเป็นแบบจอแบบ flip หมุนได้หมดแล้ว กันสั่นแบบ 5 แกนนี่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มันทันสมัยนะ คือกล้องระดับนี้น้อยตัวที่จะมีแบบระบบกันสั่นมาให้นะ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัว Olympus ตัวนี้เลยทีเดียวว่ามีแบบกันสั่น แล้วก็มี built-in Wi-Fi นะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราอะไรเงี้ย ซึ่งก็ง่าย ก็ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น คือแทนที่เราจะเอามือถือถ่ายใช่ปะเราก็เอากล้องนี้ถ่ายแล้วก็โหลดเข้ามือถือแล้วก็จะแชร์หรือจะอะไรก็ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆ จุดเด่นที่คนใช้มือถือใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเนี่ย เพราะว่ามันง่ายต่อการแชร์ในโซเชียลอะไรเงี้ย และการมี built-in Wi-Fi ของกล้องมันก็ทำให้สะดวกและก็ง่ายในการใช้งานภาพหรือวิดีโอที่แบบเพิ่งถ่ายมาอะไรเงี้ย ถ่ายปุ๊บแล้วแบบแชร์ปั๊บได้เลยอะไรเงี้ย ส่วนวิดีโอของตัวนี้ก็สามารถถ่าย 4K ได้ที่ 30 เฟรมต่อวินาที ซึ่งไม่รู้นะ คือมันมีก็ดีอะแต่เราก็ได้ใช้ประโยชน์มันค่อนข้างน้อยเหมือนกันเนาะ เพราะว่าบางทีการถ่ายไฟล์มาแบบใหญ่ๆ อย่าง 4K เนี่ย คอมพิวเตอร์ของเราเวลาเราใช้งานเวลาเราทำงานอะไรเงี้ย บางทีมันก็รับขนาดของไฟล์ขนาดใหญ่นั้นไม่ได้ ซึ่งนั่นแหละ บางทีเราซื้อมา 4K แทบไม่ได้ใช้งานเลยก็มี ทีนี้ลองมาดูตัว XT 200 บ้างนะครับ คือเท่าที่ดูในวิดีโอโปรโมทของมันเนี่ย เขาไม่ได้นำเสนออะไรเลย คือเขาไม่ได้นำเสนอฟังก์ชันว่าแบบฟังก์ชันมีอะไรให้ใช้บ้างอะไรเงี้ย ในความรู้สึกพี่คือเขาต้องการนำเสนอให้กับมือใหม่จริงๆว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าแบบเฮ้ยถ่ายภาพได้กี่เฟรมต่อวินาที จุดโฟกัสกี่จุดอะไรเงี้ย ซึ่งนั่นแหละฮะ บางทีมือใหม่หรือมือสมัครเล่นที่เพิ่งหัดเพิ่งเริ่มต้นถ่ายภาพอะไรเงี้ย บางทีก็จะแบบบางครั้งเวลาเราดูรีวิวดูอะไรเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฟังก์ชันเยอะฟีเจอร์เยอะสเปคเยอะบางทีเราไม่รู้ว่าอันไหนมันจำเป็นหรือมันไม่จำเป็น แต่พี่รู้สึกว่าตัว XT 200 เนี่ยวิดีโอโปรโมทเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงฟังก์ชันอะไรเลย แต่มันมีอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ
เนี่ยหน้าจอ 3.5 นิ้ว
อันนี้เขาจะบอกหมดเลยเนี่ยบอกขนาดของหน้าจอนะว่าใช้หน้าจอ 3.5 นิ้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวขอปรับ Depth Control ก่อน หน้าชัดหลังเบลอ
ฟังก์ชันหน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ยแล้วก็ปรับ skin tone ให้หน้าใสอะไรเงี้ย
Portrait Enhancer ปรับ Skin Tone ให้หน้าใส
เฮ้ย
พอถึงตรงนี้พี่รู้สึกว่าไอ้คำถามน้องที่บอกว่าน้องชอบถ่าย portrait อันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ป่ะฮะ ถ้าโดยความรู้สึกของพี่พี่ดูวิดีโอโปรโมทของทั้ง2แบรนด์เนี้ยทั้ง2รุ่นเนี้ยนะครับอย่างอันเนี้ยพี่ไม่รู้จักเขาคือเขาเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย2คนที่อาจจะเป็นนายแบบนางแบบที่หน้าตาดีอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่รู้จักคือเขามา present กล้องตัวนี้ว่ามันทำงานอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยในความรู้สึกคือแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์เกือบทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นโหมด portrait ที่ปรับ skin tone ให้ดูหน้าเนียนเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย
เอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มันสั่นมากอะเดี๋ยวเปิด digital gimbal ก่อน
แล้วก็เนี่ยฮะวิดีโอทั้งหมดของเขาคือเหมือนสร้างปัญหาขึ้นมามันคือ pain point ของคนที่เริ่มต้นถ่ายภาพใช่ไหมว่าเฮ้ยฉันเจอปัญหานี้อะไรเงี้ยอย่างเนี้ย digital gimbal นี่คือเวลาเขาถ่ายวิดีโอแล้วแบบมีการเคลื่อนไหวแล้วภาพสั่นเนี่ยเขาก็บอกให้ปรับ digital gimbal ก่อนหรือแม้กระทั่งแบบหลายๆโหมดที่เขาพยายาม present คือมันเป็นการแก้ปัญหานะครับว่าปัญหาที่เจอแบบเนี้ยกล้อง XT 200 ตัวเนี้ยมันช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เราได้บ้างอะไรเงี้ย ในตัวของ Olympus OMD EM10 Mark III เนี่ยคนที่เป็นคน present กล้องตัวนั้นคือพี่หาวซึ่งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่หาวเป็นคนที่มีความรู้เรื่องการถ่ายภาพเป็นคนที่ถ่ายภาพมาเยอะแล้วก็น่าเชื่อถือคือเป็นบุคคลคนหนึ่งที่คนจะซื้อกล้องก็จะไปฟังพี่หาวพูดว่าพี่หาวพูดว่ามันดียังไงมันใช้งานอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งพี่คิดว่าอันนี้พี่วิเคราะห์เป็นการส่วนตัวนะครับว่าสาเหตุที่น้องลังเลระหว่าง Olympus OMD EM10 Mark III กับ Fujifilm X-T200 เพราะว่าคนที่ present มากกว่าถ้าฝ่าย Olympus ไม่ใช่พี่หาวน้องจะซื้อ XT 200 ทันทีเพราะว่าจากวิดีโอตัวนี้คือมันตอบโจทย์คือมันตอบทุกคำถามที่น้องมีหมดเลยมันตอบทุกคำถามที่น้องต้องการตอบทุกคำถามที่คนอยากจะได้ครับที่คนอยากจะได้ภาพถามว่าฟังก์ชันรายละเอียด detail ต่างๆและ feature ต่างๆที่มันมีมันต่างกันไหมมันแทบจะไม่ต่างกันเลยครับมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มีเหมือนกัน ถ้าพูดถึงอายุนะครับตัว XT 200 ก็จะได้เปรียบเพราะว่าเป็นกล้องเพิ่งผลิตออกมาในต้นปีนี้เองเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองก็ประมาณครึ่งปีแต่ตัว EM10 เนี่ย3 ปีแล้วนะตั้งแต่เดือนออกัสปี 2017 พอมาพูดถึงในเรื่องของเทคโนโลยีความน่าเชื่อถือในเทคโนโลยีที่ใหม่กว่ามันย่อมได้เปรียบใช่ไหมครับคือมันมีการพัฒนาแบบห่างกัน3 ปีเลยนะอีกอันนึงที่น่าสนใจคือตัว XT 200 นะครับเป็นกล้อง APS-C แต่ตัว EM10 Mark III เนี่ยเป็น Micro Four Thirds ครับซึ่ง APS-C จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่า Micro Four Thirds จะเล็กกว่า นอกจากเซ็นเซอร์ของตัว XT 200 จะใหญ่กว่านะครับ ขนาดไฟล์ก็ใหญ่กว่าด้วยก็คืออยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล ส่วนตัว EM10 แค่ 16 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็เมื่อกี้จากวิดีโอใช่ไหมตัว EM10 เนี่ยมีกันสั่นแบบ 5 แกนที่อยู่ใน body ที่เป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะครับ แต่ตัว XT 200 เองก็มี digital gimbal ครับ มันก็ช่วยในการกันสั่นเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเป็น digital gimbal มันเป็นการกันสั่นแบบใช้ระบบดิจิตอลนึกไหมฮะ ภาพที่มันได้มันจะถูก crop ลงไปอีก เพื่อให้ภาพมันนิ่งขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าถามว่าตัวไหนดีกว่ากันก็คือตัวกันสั่นแบบ 5 แกนของ Olympus ดีกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันจริงๆ อีกอันหนึ่งก็คือตัวสกรีน คือตัวจอครับ ซึ่งไอตัว XT 200เนี่ยมันก็ถูกพัฒนาแล้วนึกออกไหมก็คือเป็นหน้าจอที่แบบ flip แล้วก็หมุนเซลฟี่ได้ คือเป็นแบบ flip เหมือนกล้องอื่นๆทั่วไปนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่ได้เปรียบอยู่แล้ว แล้วก็ขนาดที่ใหญ่กว่าด้วยขนาด 3.5 นิ้ว และมีความละเอียดสูงกว่าของ OM10 อีกนะ ซึ่ง OM10 เป็นแค่หน้าจอ 3 นิ้วที่เป็นแบบ tilting ได้อย่างเดียว แล้วก็แจ็คไมโครโฟน แจ็คหูฟังเนี่ยของ EM10 ไม่มีฮะ แต่ XT 200 มีแล้ว แล้วก็ในวิดีโอโปรโมทของ EM10 เมื่อกี้บอกว่าเบาแล้วก็พกพาง่ายใช่ป่ะ แต่ EM10 เนี่ยหนักกว่าอยู่ที่ 410 กรัม ส่วนของ XT 200 อยู่แค่ 370 กรัม ซึ่งขนาดทั้ง 2 ตัวเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยฮะ ต่างกันประมาณแบบ 2 มิลอะไรเงี้ย คือขนาดทุกอย่างใกล้เคียงกันมาก แทบไม่ต่างเลย ทีนี้มาถึงตัวตัดสินนะครับ ในเรื่องของราคาครับ ณ ตอนนี้นะฮะ เท่าที่เช็คได้ตัว XT 200 ราคาถูกสุดที่หาเจอตอนนี้คือ 24,900 บาท แต่ EM10 เนี่ยราคาสูงกว่าลดแล้วนะฮะ เหลือ 26,900 แล้วก็ไม่แน่ใจว่ายังหาได้อยู่หรือเปล่านะครับ อาจจะแพงกว่านั้นแบบใกล้ๆ 30,000 นะครับ ซึ่งถ้าเทียบในเรื่องของราคาละ XT 200 ราคาถูกกว่า แล้วก็จากการดูสเปคทั้งหมด พี่รู้สึกว่าตัว XT 200 นะครับ มันจะเหนือกว่า สุดท้ายนี้สิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือเลือกในสิ่งที่เราชอบก่อน ว่าเราชอบ body รูปร่างหน้าตาของตัวไหนมากกว่ากัน 2 คือดูฟังก์ชันว่าฟังก์ชันที่มันมีให้มา เราจำเป็นต้องใช้ไหม บางทีมันคือสิ่งที่มารบกวนความรู้สึกอะบางทีแบบเฮ้ยมันมีฟังก์ชันนี้ว่ะกล้อง A มันมีฟังก์ชันนี้ว่ะแต่กล้อง B ไม่มี มันทำให้เราอยากจะซื้อกล้อง A แต่ในความเป็นจริงอะให้ฟังก์ชันที่กล้อง A เนี่ยมันมีมากกว่าเราได้ใช้ไหม ถ้าฟังก์ชันไหนเราไม่ได้ใช้ พี่แนะนำว่าตัดฟังก์ชันนั้นทิ้งไปเลย อย่าเอามาเป็นคะแนนหรือเป็นตัวตัดสินว่าเฮ้ยอันนี้มันมีเยอะกว่า มีเยอะกว่าแล้วไงได้ใช้หรือเปล่า แต่ถ้ามีเยอะกว่าแล้วเราอยากจะใช้เฮ้ยแบบโคตรอยากใช้ฟังก์ชันนี้มากๆเลยอะแต่อีกตัวหนึ่งไม่มี ถึงแม้ราคามันจะแพงกว่า เรายอมจ่ายเงินเพื่อซื้อฟังก์ชันนี้เพราะว่าเราอยากจะใช้ฟังก์ชันนี้ หวังว่าคำแนะนำเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้น้องตัดสินใจเลือกซื้อกล้องได้ถูกตัวได้ถูกใจ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ